สมการนี้นะคะพี่ให้ตั้งเป็นสมการที่หนึ่งและนี่ก็เป็นสมการที่สองนะคะ อ่ะมาดูสมการแรกนะคะก็คือ สอง x บวกหนึ่ง เท่ากับ สิบห้า ก็ย้ายให้ตัวแปรอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ตัวเลขก็อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปเลย เอาตามที่น้องถนัดนะคะ แต่พี่ถนัดให้ตัวแปรอยู่ทางซ้ายมือนะคะ พี่ก็จะเอา x อยู่ทางซ้ายมือ แล้วก็พยายามดำเนินการให้ตัวเลขเนี่ยอยู่ทางขวามือให้หมดนะคะ ก็จะเป็น สอง x เท่ากับ สิบห้า ลบหนึ่ง ถูกไหม หนึ่งมันเป็นบวกย้ายมาทางนี้ก็เป็นลบนะคะ พี่ขอใช้คำว่าย้ายนะ แต่ความเป็นจริงแล้วให้น้องเข้าใจว่ามันคือการเอา หนึ่งมาลบทั้งสองข้างนะคะ โอเคเนาะ ทีนี้เนี่ยสองมันคูณกับ x อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจะย้ายไปทางขวามือก็ต้องเอาไปหาร ห้า สิบห้าลบหนึ่งเป็น สิบสี่นะคะ สองจากคูณย้ายมาหาร อ่า เป็นเท่าไหร่คะ ตัด สอง หนึ่ง สอง สอง เจ็ด สิบสี่ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วได้ค่าอีกแล้วค่ะ x เท่ากับ เจ็ด ทีนี้โจทย์เขาก็ให้หา y ด้วยใช่ไหม x บวก y เท่ากับเท่าไหร่มาหา หา y จากสมการที่สองนั่นเองนะคะ ก็จะได้ว่า สาม คูณ y ลบสอง เท่ากับ เก้า อ่ะ มันเป็น เป็นวงเล็บแบบนี้นะคะ ก็พยายามเอาวงเล็บออกก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอา สาม คูณเข้าไปในวงเล็บก่อน ก็จะเป็น สาม y ลบ สาม คูณสอง เป็น หก นะคะ เท่ากับ เก้า อ่ะ ทีนี้ก็ทำเหมือนสมการแรกเลยนะคะ ก็เอาตัวแปรมาไว้ทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็น สาม y เท่ากับ เก้า หก มันลบอยู่ ย้ายมาทางขวาก็เป็นบวกนะคะ ก็จะได้ สาม y เท่ากับ เก้า บวก หก เป็น สิบห้า นะคะ y ตัวเดียวก็จะได้เท่ากับ สิบห้า หาร สาม เพราะว่า สาม มันคูณ ย้ายมาทางขวาก็เป็นหารนะคะ สาม ตัด สาม หนึ่ง เป็น สาม สาม ห้า เป็น สิบห้า ก็จะตอบ y เท่ากับ ห้า ทีนี้นะคะ ระวังโจทย์หลอกนะคะ บางทีบางคน เฮ้ย มีตอบ ห้า ตอบ เจ็ด เว้ย ไม่ใช่นะคะ เขาถาม x บวก y นะคะ เพราะฉะนั้น x บวก y จะเท่ากับ x คือ เจ็ด y คือ ห้า บวกกันเท่ากับ สิบสอง นะคะ ข้อนี้ตอบ สิบสอง นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำได้หรือเปล่านะคะ หวังว่าน้องๆจะได้ความรู้ตรงนี้ไปนะคะ ก็พยายามฝึกทำแก้โจทย์สมการต่างๆ คิดเลขไปเรื่อยๆนะ มันจะเร็วขึ้นนะคะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ